And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับเราสลับมาดูซีซั่นที่ 139 ซีซั่นนี้ฟรีสไตล์ไปเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมไม่ใช่ full team นะครับเอาที่ตัวเองถนัดมาเลยจัดมาเต็มที่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับคู่ที่ 311 ครับเป็นการพบกันระหว่างคุณไอซ์พบกับคุณปรินนะครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนี่เป็นการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับไปดูกันเลยเต็มที่แน่นอน
สวัสดีครับ ผมปริญ Wusitawan ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมไอซ์ มันจะขับ NY ฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานการแข่งใน BCL ของทั้ง2ท่านนะครับคุณปินเนี่ยลงแข่งมาแล้ว 6 ครั้งนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยเข้ารอบรองชนะเลิศรอบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ได้อันดับที่ 4 ไปส่วนคุณไอซ์เนี่ยลงแข่งมาแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับแต่ก็ตกรอบคัดเลือกไปเช่นกันมาดู line up นะครับฝั่ง 11 ตัวจริงของคุณปิน 4 1 2 3 กับสไตล์ Quick Counter นะครับก็จัด big time มาเยอะเหมือนกันนะครับผมประตูเป็นอีเคคาซิยาสคู่เซนเตอร์ฟรานซ์เบเคนบาวเออร์กับเปาโลมาดินี่แบ็กซ้ายแอนดูเรเบสันครับแบ็กขวามาโกสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับโค้ดมาเกเล่ตัวลุก2คนนะครับเนย์มาร์กับเลโอเนลเมสซี่ครับปีกด้านซ้ายใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับหน้าเป้าซามูเอลเอโต้นะครับส่วนฝั่งคุณไอซ์ครับ 4 1 2 3 เหมือนกันแต่ว่ายืนปีกยืนต่ำนิดนึงนะสไตล์ quick counter นะครับประตูเป็นดาวิดเดเคอาคู่เซนเตอร์ลาเฟลวารานกับอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับแบ็กซ้ายเอาอาซัฟฮาคิมีมายืนแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวาก็เป็นลิสเจมส์ฮะกองหน้าที่เล่นแบ็กขวาได้นิดหน่อยนะครับผมกลางรับเป็นคาเซมิโร่กลางรุก2คนเลโอเนลเมสซี่กับริคาโดกาก้าครับขยับเนย์มาร์ไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับส่วนปีกขวาคิเลียนเอ็มบัปเป้หน้าเป้าใช้ลุงฮะคาวไฮรุมมินิเก้นะครับรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับไม่มีเย่าเยือนตั้งเวลาในเกม 8 นาทีถ้า 90 นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับทางฝั่งคุณปินเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดแดงโมเดลของบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนฝั่งคุณไอซ์บุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดขาวขีดแดงโมเดลของทีมชาติตูนิเซียนะครับหรือโมร็อกโกวะโมร็อกโกครับผมขออภัยครับคล้ายๆกันครับเนย์มาร์ fake shot ดึงหนึ่งจังหวะแล้วไปต่อเบเคนบาวเออร์ไม่หลงกลเลยครับคุณปินเนี่ยเคยเข้ารอบรองชนะเลิศมาครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ผ่านรอบนี้นะครับแล้วก็ไปชิงที่ 3 ก็แพ้ได้อันดับที่ 4 ไปนะครับส่วนคุณไอซ์เนี่ยประสบการณ์ถือว่าน้อยกว่านะครับแต่ก็ทำได้ดีที่สุดนะครับมาถึงรอบรองนี้แล้วก็ผ่านคู่แข่งกันมาเนี่ย128 ทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเจออุปสรรคกันมามากมายกว่าจะถึงรอบนี้ต้องใส่กันเต็มที่แน่นอนครับแต่แข่งนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับไหลแทงช่องนี้ คนละช่องกับดูมินิเก้คาฟูดักได้ครับคาฟูจากแบ็คขวานะครับหุบมาช่วยดักด้วยบอลเป็นของคุณปินบ้างครับจะจ่ายให้ซาร่าติดลูดิเกอร์ตวัดยิงลูกนี้ก็แหมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เบคเคนบาวเออร์ดักได้ครับเมสซี่ไหลช่องนี้แล้วกันเอาแล้วครับซาร่าปั่นก้อยมาแล้วเอโต้โขกย้อยๆมันค่อนข้างไกลนะครับแหมซาร่าต้องฝืนงัดปั่นก้อยด้วยเท้าซ้ายเท้าหลักนะครับถ้ามุมนี้เท้าขวาก็จะยิงเปิดถนัดหน่อยนะครับ ย้อยมาตรงจุดโทษพอดีนะครับเอโต้กดไม่ลงฮะแต่ก็ได้ทักทายไปก่อนนะครับเด็กยังไม่ได้ออกแรงฮะออกแรงไปวิ่งเก็บบอลออกไม่เด็กเก็บบอลเก็บให้อยู่ครับ <laughs> มโนไปเรื่อย จุดพลุมาครับลูมินิเก้มงชงมากาก้าเก็บได้ครับ คาเซมิโร่เบิร์นไปรูมินิเก้ออกขวาครับเอ็มบาเป้ fake shot หนึ่งจังหวะไปต่อรอแบ็กเติมครับมาแล้วจ้าลิสเจมกองหน้าเปิด โดนแอนดูโรเบอร์สันครับ ไม่ลงกลนะขวางบอลแต่ก็ได้เตะมุมนะครับคุณไอซ์ ฝั่งนี้ก็เป็นเท้าซ้ายของเมสซี่เลยครับคุณปินเนี่ยตั้งรับ2ระดับครับคุณไอซ์รุก1ระดับครับปาดเข้าไปข้างในลูดิเกอร์โขกลูกนี้ นี่คุณปินถอยทันทีนะครับผมก็ ตอนเสียเตะมุมก็ตั้งรับ2ระดับเอากองหน้ามาช่วยเกมรับนะครับในการตั้งเตะจาก ลูกเตะมุมเนาะ แต่ว่าก็จะเสียจังหวะสวนนิดนึงครับเอโต้โฉบมาแล้วเอโต้โยกบอลลั่นนิดนึงไปสะดุดหน้าแข้ง คุณไอซ์พาบอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมสซี่โอเอ็มบัปเป้ขอแล้วครับขวาสุดแต่เลือกมาทางซ้ายครับโดนดัก เอาโดนดักกันไปดักกันมาครับกาก้าดักได้จ่ายเบาๆทันหรือเปล่าครับฮาคิมี่ชนกับคาฟูล้มไปทั้งคู่อาจารย์ไม่ว่าอะไรครับแล้วลูมินิเก้พลิกมาเจอกับเบคเคนบาวเวอร์กับตำนานเยอรมันเหมือนกันครับเอาจ่ายไม่ดีซาร่าให้ไปข้างในยังเป็นโอกาสของคุณปรินครับ จะไปทางซ้ายให้เอ็มบัปเป้ฝั่งของคุณปินเนี่ยยืนปีกซ้ายนะฮะฝั่งของคุณไอซ์ยืนปีกขวาแทงมาช่องนี้เนมาครับข้างในมีคาฟูเอายังไงดีปาดเข้าไปแรงๆเบคเคนบาวเออร์ดักได้เหมือนกันนะยังไม่มีความผิดพลาดที่เห็นนะครับผู้เซนเตอร์ของคุณปินครับ ย้อนมาคาฟูไปข้างหน้าจะให้เนมาก็ติดคาเซมิโร่ ฮาคิมี่วันนี้บทบาทกับคุณไอซ์ยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับปกติเราจะเห็นยืนแบ็กขวาเนมาให้ที่กาก้าเอาแล้วครับวิ่งสอดไปแล้วเมสซี่ลูกนี้จ๋าเปิดเข้าไปโขกสะบัดลูกนี้สะบัดสะบัดสะบัดลุงสะบัดครับ1-0จ้า แหมบางคนอาจจะยิงเลยนะจังหวะเมสซี่สอดขึ้นไปนะครับแต่ว่าเห็นลุงผงาดขึ้นมาแล้วครับก็ตักให้หน่อยฮะสะบัดแบบ หนีมือของอีเกคาซิยาสนะครับได้แต่ยืนมองฮะ วิธีบอลเหมือนจะไม่เข้ากรอบนะครับแต่ก็ย้อยๆเข้ากรอบมุมด้านขวาไปนะครับดูอีกทีนึงครับเมสซี่ถ้ายิงเนี่ยมันต้อง มีเวลาในการเอี้ยวมาเท้าขวาด้วยนะครับแล้วเท้าขวาของเมสซี่อาจจะโอกาสน้อยนะครับ อาจจะจ่ายดีครับลูกนี้เท้าซ้ายงัดมาไม่ต้องขยับไปไหนเลยฮะกระโดดนิดนึงแล้วสะบัดอ๋อขยับนิดนึงฮะกระโดด <laughs> ไม่ได้ยืนมองครับคาซิยาสขอไปโอ้ย โดดไปแล้วแต่โดดไม่ถึงนะฮะ เอาละครับ1-0นะครับคุณไอซ์ขึ้นนำไปแล้วครับผมจากคาวไฮรูมินิเก้ครับ จังหวะคุณปินกระชากขึ้นมาครับเอ็มบัปเป้ขอคืนได้ป่ะ จะเอาคืนแบบทันควันครับยังไม่ได้ครับแต่ยังได้บุกต่อครับเนม่ายิงลูกนี้โอ้สะบัดยิงแบบนี้มันจะแรงค่อนข้างรุนแรงนะครับติด stunning เนี่ยแบบไม่ได้ยิงปั่นนะ stunning แบบบางคนอาจจะเรียกว่า stunning แบบปั่นๆนะครับแปรๆนิดนึงนะครับผมยังมาต่อครับคุณปินไหลมาให้กับเอ็มบัปเป้แรงไปแล้วออกยังไม่ออกกวาดกลับเข้ามาได้ครับโรเบอร์สันเติมขึ้นมาให้มาข้างในเมสซี่ไม่ถึงติดลูดิเกอร์จุดทุทิ้งไปก่อนครับเอ็มบัปเป้ขึ้นได้หรือเปล่าได้ครับสู้เอาชนะมาลดินี่กลางอากาศได้ครับมาแล้วครับเอ็มบัปเป้ข้างในมีเซนเตอร์คนเดียวครับเอ็มบัปเป้หักเข้ามาข้างในมันไปฉลับครับบอลยังถึงเนมาวนมาดวลกับคาฟูรุ่นพี่บายเซนเหมือนกันเนมายก จะทะลุทะลวงไปได้อะบอลยังเข้าทางเมสซี่ครับย้อนมาคาเซมิโร่จะออกซ้ายที่ฮาคิมมี่เติมขึ้นมาแล้วปัดเข้าไปข้างหน้าเมสซี่พลิกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกครับบอลเข้าทางเนมาฝั่งคุณปินจะสวนทันทีครับ5นาทีสุดท้ายเอ็มบัปเป้ไปข้างหน้าเอโต้พักไปเนมาเบิ้ลที่เอ็มบัปเป้โดนกองหน้าอย่างลีสเจมากระแทกลูกนี้เอาบอลคืนมาได้ครับแล้วสวนทันทีไม่ต้องรีรอยังไงเมสซี่ให้ที่เอ็มบัปเป้ให้ต่อที่ลูมินิเก้พลิกมาปั่นจีดมาที่เนม่า double touch โอ้โห ติดรุ่นพี่ยังกาฟูสวนกันไปสวนกันมาครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับ45นาทีแรกคุณไอซ์ดักได้อีกแล้วครับอารมณ์กำลัง มานำอยู่นี่
There will be 1 minute added time.
นะ ให้กาก้ามาที่เนมาให้ไปที่ ไม่ผ่านเบคเคนบาวเออร์จะให้ลุงซะหน่อยเพสุดท้ายคุณปินบอกขอได้เปล่า ลิสเจไม่ยอมครับจบไป45นาที คุณไอซ์นำอยู่1-0นะครับจากลูกโขกของข้าวไฮรูมิเก้ ลูกเกมโดยรวมก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับคุณไอซ์ครองบอลมากกว่าเล็กน้อยโอกาสยิง เท่ากันนะครับผม
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
2 ครั้งเหมือนกัน มีเข้ากรอบ1 ครั้งเหมือนกันนะ ครับแต่ว่าคุณไอซ์ได้มา 1นะครับจากลุง สังเกตการเคลื่อนที่ของปีกด้วยนะครับปีกของคุณไอซ์เนี่ยจะยืนต่ำหน่อยของคุณปินจะยืนสูงนิดนึงนะครับผม แผนของคุณปินก็หาได้จากในแผนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับผมจาก formation เลยแต่ถ้าเป็นแผนยืนต่ำเนี่ยก็ต้องไปหาเนาะตามสัปดาห์อัปเดตนะครับ
Substitution on the field.
อ่ะไม้อาจจะตกเป็นบางช่วงๆนะครับมีเสียงปุ๊กเสียงปักนั่นคือเสียงไม้ตกนะครับเอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นมาเปิดระดับ
Number 10, Lionel Messi. Number 13,
เกมบุก1ขีดพร้อมกันครับสีชมพู1ขีดนะครับโดนตัดได้ครับคุณไอซ์เป็นบอลของคุณปินบ้างครับโอเดกาดลงมาเหมือนกันครับรูมินิเก้ให้มาที่โคมัน
Neymar. Number 9, Number 14,
ขาอ่อนไปหน่อยครับโดนดิสเจมกระแทกลูกนี้จ่ายแรงๆมาเบิร์นมาสวยครับเมสซี่เบิร์นต่อแม่นยำทีเดียวครับแต่ว่าเบคเคนบาวเออร์ดักได้อีกแล้วครับดักบอลได้ดีเหลือเกินครับเบคเคนบาวเออร์แมตช์นี้
Number 7, Kylian Mbappe. Coming on the field,
มาเกเรเล่ให้พี่โคมันเบิร์นมาที่เดลิกอ้าวไม่ใช่เดลิกเดลิกก็เปล่านะเดอะบอยไม่ใช่เดลิก
number 22,
ผมก็ว่าดิเดลิก เอาเดอะบอยหักมาลูกนี้ลูมินิเก้ก็มีเหมือนกันจ้าโอ้โหเห็นยังไงเป็นเดลิกจ้า
Number 8.
โอ้1-1ครับข่าวไอ้รูมินิเก้เอ้เฮ้ฝั่งผมก็มีนะลูมินิเก้เดเคอาโมโหเลยครับปล่อยให้เดอะบอยจิ้มบอลไปได้ยังไงครับเราก็นึกว่าเดลิกนะ <laughs> ใส่เสื้อบาเยิร์นแล้วเดอเหมือนกัน <laughs> เดลิกขึ้นมาใหม่ข้างหน้าครับ
After 51 minutes is
เอาละครับ ตีเสมอได้แล้วครับคุณปินจากจังหวะความผิดพลาดของนี่เลยครับ
number 20.
คาเซมิโร่นะครับไปเอาบอลมาได้แล้วนะครับแต่ว่าจะกด stunning เลยครับกะให้มันไปไกลๆนะครับดูฮะนี่ง้าง stunning ง้างม่วงมานะครับแต่ง้างนานไปหน่อยฮะเดอะบอยอยู่ตรงนั้นครับขโมยมาแล้วหักมาให้กับรูมินิเก้ครับ ลูดิเกอร์จะพยายามสไลด์บล็อกแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันครับเอาละครับคุณปินฮะตีเสมอได้แล้วนะครับจากคาวไฮลูมินิเก้เหมือนกันครับอ้าวจังหวะเขี่ยดักบอลได้เฉยเลยครับคุมันไหลมาที่เดอะบอยจ่ายอีกแล้วครับ assist ลูกนี้รูมินิเก้โอ้ slipping shot เฉย มันต้องหักมาแล้วต้องรีบยิงด้วยนะครับมีตัวเข้ามากดดันใกล้แล้วนะครับ โอ้เดอะบอยจ่ายไปแล้ว ได้ลุ้น2ครั้งติดเลยนะครับแต่ได้มา1ฮะ คุณไอซ์ปลดระดับเกมรุกลงมาเป็นปกติแล้วนะครับคุณปินยังเป็น1ขีดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังมันจะสลับฝั่งกันอย่างหน้าจอเนี่ยอย่างงงนะครับเมสซี่ให้มาที่เอ็มบัปเป้รอแบ็กเติมครับลิสเจมผมไม่ใช่แบ็กผมเป็นกองหน้า fake shot วนกลับเข้ามาครับลิสเจมให้เบาๆก็ติดเดอะบอยลงมาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ดีครับเควินเดอะบอยของฝั่งคุณปินนะครับแล้วไหลมาช่องนี้ลูมินิเก้ได้หลุดได้เปล่าโอ้โหล้ำหน้าไป3-9ครับ แม่ ก้าวเดียวครับ อยู่ห่างกันก้าวเดียวแต่ไกลแสนไกล โอ้โหแล้ว DKR ครับขอเตะเองแล้วกันครับขอมีส่วนร่วมนิดนึงฮะ รีบกลับด่วนนะครับหม่งเช็ดมาได้ครับเมสซี่ไหลมาทางขวาครับเอ็มบัปเป้เอาแล้วครับดวลกับโรเบร์ตสันเอ็มบัปเป้ fake shot หนึ่งจังหวะแล้วไปต่อวนกลับเข้ามาแล้วโดนจิ้มบอลยังปิ้นมาเข้าทางลิสเจมข้างในมีขออยู่แล้วครับคาเซมิโร่เกษมให้มาทางด้านซ้ายครับเนมา double touch นิ่งให้มาที่ลูมินิเก้ double touch จับบอลแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อก ยังไม่ได้ครับกระโดดมงแย่งกันมาแล้วยังเป็นบอลของคุณไอซ์ครับให้มาที่เอ็มบัปเป้ double touch ก่อนแล้วโอ้โห
The attendance for this match was 72,206.
นี่ใส่ skill double touch กันทุกตัวมันมีอยู่แล้วครับพี่ไปแล้วครับโคมัน หลุดแล้วครับโอกาสทองของคริสโคมัน speed ไป speed แล้วยิงลูกนี้ ซ้ายนิดนึงมันต้องรีบยิงซ้ายครับหักเสาไปนิดเดียวฮะ โอ้คือถ้าเอี้ยวแล้วพอจะหักมายิงขวามันอาจจะผิดเหลี่ยมมันอาจจะไม่ทันนะอาจจะโดนเบียดกระแทกได้นะครับ ออกหลังไปฮะ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับต้องเปลี่ยนแล้วฮะหัวชมพูลงมาแล้วครับผมอองตวนกิสมันนะฮะลงมาไม่ใช่แค่ตัวเดียวครับลงมา4เลยนะครับรูปโปรไฟล์หัวชมพูแต่ข้างในไม่ได้หัวชมพูนะฮะ ส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงเป็นหน้าเป้านะครับ big time ของคุณไอซ์ครับ ไม่รู้ว่าไปแอบยัด skill super sub ใส่มาหรือเปล่าถึงจับลงเป็นตัวสำรองนะครับแรดฟอร์ดดูไม่ออกครับเราดูหน้าจอตรงนี้ไม่ออกครับเดอะบอยเบิร์นยัดไปครับรูมินิเก้พักรูมินิเก้ยังอยู่นะฮะรูมินิเก้ฝั่งของคุณปินครับซอนมินลงมาครับตวัดมาตรงนี้ติดลูดิเกอร์ออกไวๆก็มาติดโลมาเกเลเล่ครับโคมันเบิร์นไปรูมินิเก้ยิงลูกนี้ลุงยังอยู่ลุงยังไม่ไปไหนลูกที่2ของลุงมา2-1ยังได้รับความไว้วางใจของคุณปินอยู่นะครับเข้าให้รูมินิเก้ super sub ก็ไปลงตำแหน่งอื่นแล้วกันแต่ลุงขอจองฮะ CF เนี่ย นี่ร่างทีมชาติเยอรมันนะครับร่างของ
After 66 minutes,
บาเยิร์นยังไม่มานะครับ epic เอย big time เอยนะครับ
number 20.
จับด้วยขวายิงตรงจุดโทษพอดีครับ อาบิเตกีอาล้มตัวปัดไม่ทันครับ ดูครับพลิกมา แหมใกล้ๆกับจุดโทษนิดนึงนะครับ2-1นะครับโดนยิงนำก่อนนะครับคุณปินแต่ว่ายิง2ลูกนะครับจากเขาไฮลูมิเก้ทั้ง2ลูกเลยนะครับแต่เวลายังมีอีกพอสมควรครับประมาณ20กว่านาที ดักบอลได้อีกแล้วครับคุณปินโคมันเดอะบอยโอ้โห2ตัวนี้ลงมานี่สร้างความแตกต่างชัดเจนในช่วงครึ่งหลังครับแล้วเปลี่ยนไปทางด้านขวาซอนฮมินฝั่งนี้ก็มีงัดมาแล้วโคมันโขกลงพื้นลูกนี้ยังติดเซฟของดาบิดงาม โอ้โหเกมรุกนี่คือแตกต่างชัดเจนเลยนะครับดีขึ้นชัดเจนนะครับแหมตัวเราตัวสำรองของคุณปินที่ลงมานะครับโดยเฉพาะโคมันกับเดอะบอยนะครับ คาเซมิโร่ดักได้เหมือนกันนะครับคุณไอซ์ต้องขอตีเสมอแล้วครับตามหลังแล้วตอนนี้ไม่ใช่เป็นผู้นำแล้วฮะโคมันฝั่งของคุณไอซ์ก็มีนะครับลงมาแล้วเหมือนกันอาจจะเป็น big time เหมือนกันเลยครับ เอาละโคมันฝั่งนี้เดอะบอยเบิ้ลไปรูมินิเกยังอยู่ติดฮาคิมี่ออกไปทางซ้ายครับลาเฟลเลยเอาโหนี่กระบวนกองทัพ big time กันหลายตัวเลยนะฮะ บอลออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณไอซ์ครับเรียว ทุ่มย้อยๆมากาก้าพลิกหมุนจ่ายมาที่กิสมันเอาไปชะงักนะครับเก็บบอลไม่ได้นะครับลูมินิเก้ดีดจังหวะเดียวสวยครับโคมันจับบอลยาวไปนิดนึงครับติดลิสเจมส์จ่ายมาติดเดอะบอยเดอะบอยจะจ่ายติดคาเซมิโร่คาเซมิโร่บอลก็ชอเข้าทางโอเดกาดซอนมินซอนลูกนี้โดนฮาคิมี่เตะเลยครับผม ว้า เป็นบอลทุ่มของคุณปินหรือเปล่าฮะนั่นแหละครับ คาฟูครับโอเดกาดเบิ้ลไปง่ายไปฮะคามีดักอยู่แล้วปั๊มลูกนี้คาฟูออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูไปนะครับเหลือ10 นาทีสุดท้ายครับ โอ้โหตอนนี้ คุณปินตั้งรับ2ระดับแล้วครับ <laughs> คุณไอซ์ยังรุก1ระดับอยู่นะครับ กาก้ากับคาฟูบอลเป็นของคาฟูครับรูมินิเก้ไหลมาให้กับซอนเฮนมินหลุดมาแล้วครับโอกาสของคุณปินอีกครั้งหนึ่งเหมือนจะหนืดๆไปนิดนึงนะจังหวะ speed ของซอนไปอยู่ปีกขวานะครับ จับไปเล่นปีกขวาเพราะปีกซ้ายต้องใช้โคมันนะครับแต่ซอนก็ถนัด2เท้านะเท้าซ้ายก็ได้นะครับอ้าวคาเซมิโร่ดักได้ครับแต่แรงหมดแล้วฮะแต่ใจยังไม่หมดครับมาทางขวาครับลิสโคมันครับ <laughs> ไม่ใช่ลิสเจม <laughs> เห็นมีลิสเจมอีกแล้วตาลายครับเกมมันไวมากค่อนข้างไวมากนะครับลูมินิเก้ยังอยู่ฮะแรงยังมีลุงยังฟิตอยู่ครับไปโอ้บอล one two ซิกแซกสวยมากครับมาตินโอเดกัน ลิสเจมต้องหุบมาช่วย เอาละครับโอกาสของคุณไอซ์ต้องขอประตูตีเสมอก่อนครับตอนนี้ออกมาขวาสุดให้คิงซี่โคมันโคมันฝั่งนี้จี๊ดไหมจี๊ดไหม fake shot แล้วจะไปต่อวนไปก็ไม่ผ่านโรเบอร์สันครับลิสเจมยังดักได้อยู่ครับต้องเติมแล้วเจมต้องเติมแล้วครับคาก้าว่าเก็บบอลไม่ค่อยอยู่ครับกาก้ายังมีโอกาสอยู่ครับคุณไอซ์ play นี้สุดท้ายแล้วกิสมันก็จ่ายไปติดมาเกเลเล่ทด4นาทียังไม่หมดยังไม่หมดแต่ว่าบอลเป็นของคุณปินอยู่ดักได้ครับวารานต้องหนุนขึ้นมาแล้วต้องบุก2ขีดแล้วครับ3ขีด4ขีดแต่ว่าขอ1ขีดพอเพสุดท้ายได้หรือเปล่าเลเอาจ่ายเล็ดเด็ดกิสมันยิงลูกนี้ติดบาครับบอลไปไหน จบเลย โอ้ไปติด slipping shot play สุดท้ายซึ่งงั้นนะครับอองตวนกิสมันครับ โอ้โหก็เกือบจะทำได้แล้วนะครับ โอ้สูสีดูดีนะคู่นี้นะครับผมก็เป็นฝั่งของคุณปรินนะครับผมเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งแรกได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเข้ารอบรองชนะเลิศมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็แพ้รอบรองได้อันดับที่4ไปนะครับส่วนคุณไอซ์เนี่ยก็ตกรอบรองถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับเพราะว่านี่เป็นการลงแข่งครั้งที่2ของเขานะครับมาถึง รอบรองเลยก็สุดยอดแล้วนะครับผมแล้วครับซีซั่นนี้เราจะได้เห็นแชมป์หน้าใหม่นะครับสายล่างก็ยังไม่เคยมีใครคว้าแชมป์มาก่อนนะฮะ4คนที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครคว้าแชมป์เลยนะครับเราได้เห็นแชมป์หน้าใหม่ในซีซั่นนี้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ